ตรงไปเรื่อยๆ ครับ บีบอยู่เลนกลางไปก่อนนะอุ้ย เบาคันเร่งให้พี่เป็ดหน่อยมันปาดหน้าแล้วครับ <laughs> สิบล้อคันนั้นปาดมาเลยครับเราต้องไปแล้ว เพราะว่าเลนขวาน่าจะยูเทิร์นนะ โอ้โห
ขับขับรถ
โอ้โอ้โอ้สุดยอดเลยขนาด
ตำรวจ
ไปตรงไปเลย ตรงไปเลยนะครับตรงไปเลยนะครับ โดนเป็นที่เรียบร้อยครับแท็กซี่พี่แท็กซี่ <laughs> น่าจะไปจอดขาวแดงนะครับ จอดขาวแดง โดนเป็นที่เรียบร้อยพี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายพี่เป็ดตอนเช้าๆนะครับ ไป หยิบตามเขาไปเลย เดี๋ยวเลนซ้ายไปเลยครับน้องไป แต่ดูขวาให้เปียดบ้างนะดูรถข้างขวาให้เปียดบ้างนะ ไป วางไหมไป วางตรงไปเลยครับอยู่เลนขวาไปเลย กลับ เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์สี่พี่ ดึงมาเกียร์สี่ เก่งมากครับ เบาทางนิดหนึ่งอย่าไปชิดขวามากนะพี่จังหวะเลี้ยวขวา ใช่เองครับฟุตบาทมันอยู่ขวาเห็นไหม จังหวะที่ โค้งขวาอย่าไปรีบขวามากครับเหมือนขึ้นฟุตบาทได้ อยู่เลนกลางได้เปล่า ไปอยู่เลนกลางเปิดไฟยัง ไปตรงไปเลย นี่นะครับพี่นะครับพี่นะฮะ ขับเกียร์ธรรมดาตอนเช้าๆวันนี้นะครับ ขับครั้งที่สองเองครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ตอนนี้ก็แอบซิ่งแล้วนะครับ ขับครั้งที่สองเองนะครับ <laughs> เป็นรถปิกอัพนะครับ ขับรถปิกอัพนะฮะ